ออกกำลังกาย ท้าลมหนาวทุกๆคน วันนี้บ้านยายๆลมแรง ลมแรงมาก ก็เลยมาออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายกันเร็วเพื่อนๆ สุขภาพแข็งแรง ท้าลมหนาว <laughs> วันละนิดวันละหน่อยทุกคนนะ ยายๆหายไปนาน ยายๆไม่ได้ออกกำลังกาย หลายวันละ รู้สึกว่าน่าจะหยุดไป เกือบ ไม่เกือบเกือบอาทิตย์น่ะ 3-4 วัน 3-4 วัน วันนี้เอาสักหน่อยหนึ่ง ร่างกายจะได้อบอุ่นทุกคน <laughs> วันละนิดวันละหน่อย ไม่ต้องมาก อาทิตย์ละ2 ครั้งก็ยังดีเนาะ เราอายุมากแล้วต้องดูแลตัวเองนะทุกคน จะได้ไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจด้วยสำหรับคนอายุเยอะๆเนาะ เดินก็ได้ เดินวันหนึ่งให้ได้ 19,000 เดินได้ไหม <laughs> ยายๆก็เดินไม่ได้หรอก <laughs> แต่เคล็ดลับของเขาไง เคล็ดลับเขาให้เดินวันละ 19,000 เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านนี่แหละ ทำงานบ้านอะไรประมาณนี้ วันละนิดวันละหน่อย ข้างนอกลมแรงมากเลยทุกคน ลมแรงมากๆ วิ่งเบาๆ <laughs> ไม่ต้องเยอะ อายุเยอะแล้ว เดี๋ยวจะเป็นลม <laughs> เอาวันละนิด ทำทุกวันคือให้ร่างกายมันชินน่ะทุกคนเนาะ ลมมันตี <laughs> ทำทุกวันให้ร่างกายมันเคยชิน เราก็จะได้ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเนาะ เวลาเราออกกำลังกายจะได้ไม่เหนื่อย จะได้นานๆหน่อย ยายๆก็ เมื่อก่อนก็จะได้วันละ ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งเลยนะ แต่พอหลังจากตัวเองเริ่มอายุเยอะแล้วก็ลดลงมาเหมือนร่างกาย เรารู้ตัวเราเองอะว่าเราไหวแค่ไหน ทำได้แค่ไหนไง จะฝืนมากก็ไม่ได้เนาะ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะทุกๆคนเนาะ เอาเท่าที่ร่างกายเราไหวเนาะ อันนี้มันเป็นผ้ามันจะตีโทรศัพท์ <laughs> นั่นแหละ เอาที่ร่างกายเราทำได้ ไม่ต้องหักโหมจนเกินไป มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะ เอาเท่าที่ทำได้ในแต่ละวันเนาะ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยไง จะได้อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆทุกคน <laughs> เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ลมแรงมาก เดี๋ยวยายๆก็วิ่งสัก ตอนนี้ได้ จะ30นาทีแล้วจะครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวก็จะไปยกดัมเบลสักหน่อย นิดหน่อย ทำควบคู่กันไป ยายๆเป็นคนไม่มีกล้ามเนื้อทุกคน ออกกำลังกายมานานแล้วแต่ไม่มีกล้ามเนื้อ เพราะว่าเรา เหมือน สร้างกล้ามเนื้อยังไงมันก็สร้างไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่าเป็นคนพักผ่อนไม่เพียงพอ ยายๆนอนน้อยมากเลยในแต่ละคืนเนาะ นอนไม่ค่อยหลับ กล้ามเนื้อก็เลยไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อ พยายามสร้างแล้วแต่ก็ไม่มี หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้จริงจังกับการออกกำลังกายแบบ 100% ไง แต่ถ้า 100% แบบ มันก็จะเหนื่อยเรารู้ไงว่าร่างกายเราไหวแค่ไหน เพราะเราพักผ่อนไม่เพียงพออ่ะ ถ้าเรามาออกกำลังกายแบบ หักโหมหนักๆเอาเต็มที่เต็มร้อยเลยอ่ะ เราก็เหมือนกับมาสลายกล้ามเนื้อทิ้งเปล่าๆเนาะ เพราะว่าเราสร้างกล้ามเนื้อไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม พักผ่อนไม่เพียงพออย่างเงี้ย มันก็ยิ่งมาทำลายกล้ามเนื้อไปอีกใช่ไหม ก็เอาเท่าที่เราไหวนั่นแหละเนาะทุกๆคน คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้กันนะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้ามาชมคลิปของยายๆ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายๆด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกๆคน สู้ๆนะ